บทแผ่เมตตาให้ตนเอง ก่อนที่เราจะทำการแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์อื่นๆ นั้น เราควรแผ่เมตตาให้กับตัวเองก่อน จะทำให้ใจบริสุทธิ์ สะอาด สงบ หากทำได้ทุกวัน ใจจะมีอานุภาพ มีพลังมาก Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข Ahaṃ niddukkho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ Ahaṃ avero homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร Ahaṃ abyāpajjho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง Ahaṃ anīgho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กาย ทุกข์ใจ Sukhī attānaṃ pariharāmi. ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ หลุดพ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด